เราหนีตามผู้ชายไปเมืองนอกดู
เราตามหาความรักค่ะเราแค่แบบทำตามหัวใจ
เออเป็นยังไงบ้างเราในมันเริ่มเข้มข้นมาเรื่อย
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนจริงๆเพราะว่ากระแสแสนรักตอนนี้ก็คือดีขึ้นในทุกๆ EP เลยค่ะเรตติ้งก็คือดีขึ้นทุก EP จริงๆแล้วก็เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลย เข้มข้นมากคือไม่อยากให้ทุกคนแบบพลาดสักตอนหรือว่าพลาดสักฉาก
ๆอืม
ยิ่งกว่าคุ้มค่าค่ะคือหนูรู้สึกว่าเรื่องแสนรักเป็นเรื่องที่ทำให้หนูได้พัฒนาการแสดงตัวเองขึ้นมาเยอะมากเพราะว่าเล่นตั้งแต่บทเด็กจนถึงเป็นบทผู้ใหญ่แล้วก็เป็นการเปลี่ยน character ตัวเองเพราะว่าที่ผ่านมาเหมือน character จะแสบซนแก่นแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ โตขึ้นมีความสงบมากขึ้นมีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันยากไหมกับร่วมงานแก๊งผู้ชาย เราจะเจอผู้ชายเยอะมากหมายถึงในเรื่องแก๊งด้วย
ถ้าถามว่ายากไหมหนูว่าไม่ยากเพราะว่าทั้ง พี่มีนพี่ตีกองทัพพีคทุกคนน่ารักหมดเลยแล้วก็สนุกสนานแล้วก็ด้วยความที่ว่าเราเคยเจอกันมาบ้างในบางโปรเจกต์อะไรเงี้ยค่ะมันเลยทำให้การทำงานก็คือ flow มากสนุกมากแล้วก็เนื้อเรื่องแสนรักคือเข้มข้นมากเครียดมาก
เออ
<laughs> แต่ว่าใน ข้างนอกกองค่ะคือสนุกสนานเล่นกันสุดๆ
กลัวพี่ต่ายนะ
ตอนแรกกลัวค่ะ <laughs> ตอนแรกก็คือนิดนึงด้วยความแบบว่า หูแบบรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยคือกลัวในที่นี้คือการแสดงมากกว่าค่ะว่าหูเดี๋ยวพอเข้าไปเล่นกับพี่ต่ายจะเกรงไหมนะแต่ปรากฏว่า วันแรกที่เจอพี่ต่ายคือพี่ต่ายน่ารักมากคือหนูจำได้ดีเลยว่าพี่ต่ายสั่งขนมมาเป็นเอแคลร์ค่ะสั่งมาให้ทุกคนในกองแล้วหนูอะก็ไม่กล้ากินหนูแบบเกรงใจพี่ต่ายอะไรอย่างเงี้ยพี่ต่ายก็เลยเหมือนแบบหยิบเอแคลร์ค่ะ ป้อนให้หนูทานเลยหนูก็รู้สึกแบบโหแบบพี่ต่ายน่ารักมากๆแล้วก็เป็นคนที่สังเกตคนรอบข้างหมดเลยค่ะก็รู้สึกว่าดีใจดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ต่าย
อืมแสดงว่ามันจะเข้มข้นมากเรื่อย
เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะคืออันนี้คือยังเป็นแค่น้ำจิ้มยังเป็นแค่แบบจุดเริ่มต้นเอง
ๆจริงๆพีพียากไหมสวิตช์อารมณ์เพราะว่าอยู่ดีเราร่าเริงแล้วก็ต้องมาดิ่ง ที่ขึ้นวง
จาก หมายถึงว่าจากตัวละครเรื่องอื่นหรือว่าแค่จากเรื่องนี้เรื่องเดียวอ๋อ
ในจุดเรื่องเนี้ยตัวเนี้ย
สำหรับหนูเรื่องเนี้ยหนูมองว่ายากที่สุดในชีวิตของพีแล้วเพราะว่ามัน เหมือนเขาเรียกว่ามีความเข้มข้นเยอะมากแล้วก็เป็นสิ่งเหตุการณ์ปัญหาชีวิตต่างๆที่เราไม่เคยเจอแต่เราต้องจินตนาการแล้วก็เอาตัวเองไปเป็น character ราณีให้ได้มากที่สุดอะค่ะถามว่ายากไหมก็ ยากยากมากแต่ว่าก็ต้องทำให้ได้
อืมอ่ะให้ฝากความติดตามว่ามันจะเข้มข้นแค่ไหนเพราะว่ามันเริ่มไต่ระดับแล้ว
ค่ะก็
คือหน้าเราก็จะแต่งงานแล้วมั้ง
ใช่ <laughs> ค่ะก็ฝากละครแสนรักด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยค่ะ ตอนนี้เพิ่งเป็นแค่จุดเริ่มต้นเป็นแค่น้ำจิ้มเอง เดี๋ยวความเข้มข้นจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอีกค่ะ จะมีทั้งปัญหาของพนักงานในโรงแรมต่างๆ ความขัดแย้งการเมืองภายใน และทุกตัวละครก็จะมีปมของตัวเองมีปัญหาของตัวเองหมดที่จะต้องจัดการแก้ไข และตัวละครยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวจะมีตัวละครอื่นๆ เพิ่มเข้ามาอีกเรื่อยๆ แล้วก็เป็นพี่ๆมากฝีมือทั้งหมดเลยค่ะ ฝากแสนรักด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ละครใหม่บอกคะ
<laughs> ก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ ใช่
Photobook อ่ะ photobook ลูก
photobook
photobook feedback เป็นไงบ้าง
feedback ดีค่ะ ก็ ใกล้จะวัน fansign แล้ว ก็อยากให้ทุกคนรีบมาจับจอง photobook กันเยอะๆนะคะ 9PP Love No Limit ค่ะ โค้งสุดท้ายแล้ว อยากให้ทุกคนรีบจับจองจริงๆ จะได้มีสิทธิ์มาร่วมลุ้นในงาน fansign กันด้วยค่ะ เพราะว่าในงาน fansign เนี่ยจะมีกิจกรรมมากมายเลย แล้วก็มีของรางวัลให้หลายๆ คนให้ได้มาลุ้นกัน แล้วก็เป็นของรางวัลที่แบบเซอร์ไพรส์ ค่ะ อะไรนะคะ
เชิญชวนหนังแบบ
อ๋อ
ได้แรกตายนะ
แรงตายนะ ฝากเข้าชุมทองคะนองชุมโจรด้วยนะคะ ที่ Netflix วันที่ 21 สิงหานะคะ ฝากด้วยนะคะข่าวชุมทองคะนองชุมโจรค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
ดูหนังอีกหรือเปล่าคะ
อะไรนะคะ
มีหนังอีกไหม
ตอนนี้มีเท่านี้ค่ะ แต่ว่าติดต่อมาได้เรื่อยๆนะคะ
อ่า อ่ะ
ติดต่อมาได้ค่ะ
นะ ดูกล้องกันได้เลย